สวัสดีค่ะ มีคำถามมาหาครูค่ะ ครูผู้จัดการไม่เป็นอะไรเลย ทำงานไม่เป็นเลย แล้วก็ไม่กล้าตัดสินใจด้วย หนูแล้วปวดหัวเขาจัง โอ้ ครูก็จะบอกคุณเลยว่า อย่าไปโฟกัส อย่าไปใส่ใจเขา เอาตัวเองไว้ก่อน คุณรู้ไหมคนส่วนใหญ่ชอบตัดสิน ตัดสินคนนู้นเป็นอย่างนั้น คนนี้เป็นอย่างนี้ ด้วยมุมของตัวเองทั้งนั้นเลยบางทีอ่ะเราก็ยังไม่เห็นอีกด้านของเขาว่าเขาไปทำอะไร เราเห็นแค่ด้านที่เขากับเราคุยกันแค่นั้น แต่อีกมุมที่เขาไปคุยกับคนอื่น ที่เขาไปทำกับคนอื่นอ่ะคุณไม่เห็นไง ถ้าเกิดเขาไม่ดีจริง เขาไม่เก่งจริง เขาไม่ได้เป็นหัวหน้าคุณ ไม่ได้เป็นผู้จัดการคุณแน่นอน หรือถ้าเขาได้เป็นแบบฟุกๆมาไม่นาน เดี๋ยวเขาก็กระเด็นจากเก้าอี้ไป ถ้าเกิดเขายังอยู่ยงคงกระพันอยู่ได้นาน แสดงว่าเขาต้องมีดีอะไรสักอย่างที่เจ้าของหรือผู้บริหารเห็นในตัวเขา แต่คุณไม่เห็น ดังนั้นครูจะบอกคุณว่า อย่าไปตัดสินใครเลย เอาตัวเองก่อน เอาตัวเองให้มีความสุข เอาตัวเองให้ดี ทำให้มันมีประสิทธิภาพ ไม่ให้ใครมาว่าคุณได้ ดีที่หัวหน้าเป็นแบบนั้นอ่ะ มันก็เป็นกระจกให้คุณเห็นว่าเฮ้ย ฉันจะไม่เป็นแบบนั้นว่ะ ถ้าเป็นแบบนั้นมันเหมือนเป็นตัวตลกอะถ้าคุณคิดในแบบนั้นอ่ะ มันก็ทำให้คุณแฮปปี้ในการทำงาน ถ้าคุณมองแต่จุดด้อยของคนอื่นอ่ะ คุณก็ไม่พัฒนาไปถึงไหนอ่ะ ครูบอกเลย อย่าโกรธครูนะ ครูพูดตรงๆนะ สนตัวเอง อย่าไปสนคนอื่น ความสุขของตัวเองให้กับตัวเอง ทำตัวเองให้มีความสุขสุดๆ คนอื่นจะเป็นยังไงช่างมัน ชีวิตเขาปล่อยเขา เขามีความสุขในแบบฉบับเขาก็เรื่องของเขา คุณมีความสุขในแบบฉบับของคุณก็พอ ไม่ต้องไปคิดว่าคนนู้นทำไมทำอย่างนี้ คนนี้ทำไมทำอย่างนั้น ถ้าเกิดคุณไม่พอใจ ครูบอกเลยมีวิธีเดียวที่แก้ได้ คุณก็ไม่ต้องร่วมงานกับเขา คุณก็ไปทำที่อื่นเลย ลาออกไปเลย ไม่ต้องมาเห็นหน้ากันด้วย ถ้าเป็นแบบนั้น แต่ถ้าคุณยังร่วมงานกับเขา ทำงานกับเขา เปลี่ยนมุมคิดของคุณ แต่ไม่ต้องไปเปลี่ยนของเขา มันเปลี่ยนใครไม่ได้อยู่แล้ว เปลี่ยนมุมคิดของคุณ เป็นมุมใหม่ ไม่ต้องโฟกัสสิ่งที่เขาทำ ที่คุณคิดว่าเขาทำไม่เป็น ไม่ต้องใส่ใจคุณก็ทำหน้าที่ของคุณ เขาก็ทำหน้าที่ของเขา ยิ่งเขาเป็นหัวหน้าคุณน่ะดี เพราะว่าถ้าเกิดผลงานมันไม่ออก หรือแผนกมันมีปัญหาตัวเขาต้องโดนก่อน ไม่ใช่ตัวคุณ ดังนั้นคุณก็ทำตัวเองให้ดี ทำตัวเองให้มีความสุข ทำตัวเองให้เก่ง ไม่ต้องสนคนอื่นเลย อันนี้ครูก็มาบอกไว้ ยังไงก็เรียนรู้เยอะๆ ครูจะบอกเสมอ เรียนรู้เยอะๆ ไม่ใช่แค่ skill ทักษะอย่างเดียวคุณต้องเรียนรู้ถึงจิตใจด้วย ทำตัวเองให้สงบ ทำตัวเองให้มีความสุข เก่งอย่างเดียวไม่ตอบโจทย์เลยครูบอก คุณต้องเก่งทั้งข้างในและข้างนอกด้วย ครูจะ train ทั้ง skill ทักษะและเรื่องจิตใจด้วย ถ้าคุณติดตามเพจครูก็ฟังไปเรื่อยๆ มันก็จะมีบางคลิปที่ครูสอดแทรกเรื่องพวกจิตใจพวกการคิดนี้เข้าไปด้วย เพราะครูรู้ว่าการที่เก่งอย่างเดียวมันไม่ตอบโจทย์แน่นอน ยังไงก็เรียนรู้เยอะๆเนาะครูเอาใจช่วยก็ขอให้อยู่กับตัวเองดีกว่าอย่าไปสนคนอื่นทำตัวเองให้มีความสุขเยอะๆเราไม่รู้หรอกว่าอนาคตมันจะเป็นยังไงดังนั้นอย่าไปเจ้าคิดเจ้าแค้นหรือว่าเขาทำไม่ดีอย่างงู้นอย่างนี้อ่ะเอาตัวเองไว้ก่อนแล้วกันเนาะโอเคเดี๋ยวก็ยืดยาวไปเรื่อยยังไงก็ดูแลสุขภาพตัวเองด้วยไม่ว่าคุณจะเป็นเจ้าหน้าที่จัดซื้อคนคุมผู้บริหารเจ้าของดูครูอยู่ก็เอาทริคเอาเทคนิคไปบอกต่อไปต่อยอดนะคะยังไงก็ดูแลสุขภาพตัวเองด้วยจากใจ Kruthanya ค่ะ